สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำการปิดสมุดบัญชีของธนาคารกรุงศรีนะครับตามในคลิปตามที่ได้ชมถัดไปนี้นะครับผมหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการปิดสมุดบัญชีของธนาคารกรุงศรีนะครับต้องกล่าวก่อนนะครับว่าผมเองก่อนหน้าก็ได้ทำการอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเปิดสมุดบัญชีเองรวมถึงการใช้บัตร ATM การแก้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินของธนาคารต่างๆนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนไปทำการปิด บัญชีครับของธนาคารกรุงศรีครับซึ่งก็จะมีเอกสารขั้นตอนง่ายมากนะครับขั้นแรกเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับประกอบด้วยบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับอันที่2ก็คือสมุดคู่ฝากครับของบัญชีที่เราต้องการไปปิดนะครับอันที่3ก็คือเจ้าตัวต้องไปเองนะครับส่วนสถานที่นะครับไปทำการติดต่อเพื่อปิดสมุดบัญชีนะครับก็จะเป็นสาขาไหนก็ได้ครับที่เราสะดวกนะครับครับผมหลังจากที่เราได้เอกสารหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปกรุงศรีนะครับที่ใกล้ที่สุดนะครับที่เราสะดวกนะฮะเพื่อนๆไปสาขาไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็เอาเอกสารตามที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับไปยื่นแล้วก็แสดงความจำนงต่อเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงศรีนะครับผมหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่รับเอกสารแล้วนะครับก็จะมีการกรอกแบบฟอร์มนะครับเกี่ยวกับเรื่องคำขอในการถอนเงินนะครับอันแรกอันที่2ก็จะเกี่ยวกับคำขอในการเรื่องการปิดบัญชีนะครับผมเราก็ต้องทำการเซ็นให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำการปิดบัญชีให้เราครับก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการปิดบัญชีของธนาคารกรุงศรีนะครับส่วนเพื่อนท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับประการอื่นนะครับเกี่ยวกับธนาคารกรุงศรีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะโทรติดต่อไปที่ call center ของธนาคารนะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับในเบอร์ 1572 นะครับผมซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ call center ไว้ให้บริการนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำธุรกรรมด้านอื่นเกี่ยวกับธนาคารนะครับรวมถึงว่าเราไม่ทราบ ระเบียบหรือขั้นตอนอะไรต่างๆในการที่เราติดต่อธนาคารก็สามารถโทรไปติดต่อเบอร์ตามที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ1572นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ